ใช่แล้วครับ ผมเมคาพารวยเองครับ ขายอุปกรณ์การเกษตรทุกชนิดเลยครับ พี่สนใจชิ้นไหนครับ
เปล่า
อะไรครับ
จะได้ไม่ผิดตัว
หยุดนะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ นายเป็นใครกันแน่
เอ้าหมวด ผมก็เป็น เซลแมนไงครับ
แต่ดูท่าทางผู้ชายคนเมื่อกี้ตั้งใจจะฆ่านาย
แต่ผมไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยนะครับหมวด ไอ้หมอนั่นน่ะ มันอาจจะจำคนผิดก็ได้ ดีนะไม่เสียโฉมเนี่ยใช่ไหม
นี่ เลือดนายไหลเยอะมากเลยอะ
แต่เอาเลือดชั่วๆออกบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับหมวด
เฮ้ย นาย นายไหมคะ นายไหมคะ
BUGABOO Inter